กระจกเข้ามุมแบบนี้สวยก็จริง แต่มาพร้อมกับปัญหาที่ไม่ใช่แค่ความเป็นส่วนตัวเท่านั้น แสงแดดจากสองมุมส่องเข้ามาเต็มๆทั้งเช้าและบ่ายทำให้ห้องร้อนและแสบตา และที่แย่กว่านั้นคือเฟอร์นิเจอร์ถูกแดดเผาทุกวันจนซีดจางโดยไม่รู้ตัวค่ะ ผ้า โซฟา พื้นไม้เริ่มสีจางลงอย่างช้าๆ ทั้งที่ลงทุนแต่งห้องไว้สวยขนาดนี้ พออยากกันแดดจะติดม่านก็ไม่ลงตัว รางม่านจะวางยังไง ผ้าจะพับตรงไหน ติดแล้วก็บังวิวบังดีไซน์ไปหมด แต่ถ้าใช้ฟิล์มไฟฟ้า InHouse ทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะ เพราะฟิล์มไฟฟ้าเปลี่ยนกระจกใสให้ทึบได้ทันทีเพียงแค่กดปุ่มเดียว ช่วยลดความร้อนกรองรังสี UV และ IR ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันแสงแดดไม่ให้เข้ามาทำร้ายเฟอร์นิเจอร์ ช่วยรักษาบรรยากาศห้องให้เย็นขึ้น ลดการทำงานของเครื่องปรับอากาศ ช่วยประหยัดค่าไฟได้ด้วยค่ะ และยังคงความสวยโปร่งโล่งแบบไม่มีม่านให้เกะกะ ความเป็นส่วนตัวก็ได้ แสงแดดก็ไม่ทำร้ายอะไรอีกต่อไป InHouse มีบริการแบบครบวงจรค่ะ ตั้งแต่เข้าวัดหน้างาน ออกแบบระบบ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพ พร้อมบริการหลังการขายที่ดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน ตลอดอายุการใช้งานค่ะ เราพร้อมให้บริการทั้งในประเทศไทยและขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ทุกงานทุกพื้นที่ทุกความซับซ้อน InHouse ดูแลให้หมดค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาฟิล์มไฟฟ้าที่ทั้งสวยใช้งานได้จริงและเชื่อถือได้ ทักมาได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ